นะฮะ
ไปดูสิ ไปดูสิ
หากคุณก่อแก้วไปร่วมชุมนุมกับท่านด้วยหากศาลตัดสินออกมาร้ายกาจ
เออ
รัฐบาลไม่ชอบเลยล้มล้างการปกครองยุบพรรค
เอามานี่เอามานี่ โอ้ยโอ้ยแกมานั่งตักกันทำไม
มีการจัดตั้งมวลชนกันออกมาเป็นแสนคนบุกกรุงเทพมหานคร
ฮะ มานั่งตักกันทำไม
เขาบอกให้ท่านร่ำลาครอบครัวออกมาประจันหน้าประจันหน้ากับใครก็ยังไม่ทราบได้นะฮะ
อืมมาแล้วน่ะมาแล้วน่ะเข้ามาแล้วน่ะ
และจะไปจับศาลอาศัยอำนาจใดในการไปจับก็ไม่รู้เหมือนกันและที่บอกว่าอำมาตย์จะเตรียมจัดทัพมาปกป้องศาลรัฐธรรมนูญไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีใครไปปกป้องศาลรัฐธรรมนูญท่านหรือเปล่าไม่ทราบได้ทุกอย่างกุขึ้นมาทั้งสิ้นเรามวลชนเป็นการใช้มวลชนจุงจมูกพวกท่าน
ให้จัดการถ้าบีจัดการ บีจัดการ มานั่งตักกันทำไมอ่ะ ถ้าบีมานั่งตักทำไม
ถามว่าให้ท่านร่ำลาครอบครัวถามให้คุณก่อแก้วร่ำลาครอบครัวหรือเปล่าไม่ครับ
มาแล้วน่ะมาหาบีบีน่ะ
เพราะถ้าเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงคุณก่อแก้วและแกนนำหนีก่อน
หาบีบีแล้วอ่ะ
คนที่ตายคือท่าน คุณก่อแก้วไม่ตาย
จัดการแล้วถ้าบีจัดการ
เรียนรู้ฮะ เรียนรู้ครับว่าครั้งที่แล้วที่ราชประสงค์ใครออกจากพื้นที่ราชประสงค์เป็นคนสุดท้าย ณัฐวุฒิใสยเกื้อใช่หรือไม่จตุพรพรหมพันธ์ใช่หรือไม่ก่อแก้วเพชรคุณทองใช่หรือไม่อริสมันพงษ์เรืองรองใช่หรือไม่
เออเออจัดการ จัดการ
ไม่ใช่เลยครับ ชาวบ้านตายเหมือนกัน
ได้
คุณก่อแก้วบอกให้ท่านหยุดการลงทุนหยุดงานถามว่าคุณก่อแก้วตอนนี้หยุดการลงทุนหรือเปล่าไม่ครับยิ่งเร่ง
ว้ายว้ายว้าย จัดการบีจัดการจัดการแล้วบีบีจัดการแล้ว บีจัดการ จัดการแล้ว
ต้องใช้ตังค์
จัดการแล้วจัดการจัดการหาบีบี
แค่ คุณคิดดูเท่านี้ก็แล้วกัน
จัดการหาบี
นะฮะไตร่ตรองดูด้วยวิจารณญาณของท่านเองผมเคารพท่านนะ ข้อความทั้งหมดที่กล่าวไปฝากไปให้ความระลึกถึงว่าก่อนจะออกมาก็คิดให้ดี
หาพี่บีแล้วไปหาพี่บี
ถ้าคิดว่าคิดดีแล้วจะร่ำลาครอบครัวแล้วออกมาคิดดีแล้วจริงๆเอามา
หาพี่บี
ไม่เป็นไร แต่ฉุกคิดสักนิดหนึ่งด้วยคำพูดของผมฉุกคิดสักนิดหนึ่งนะฮะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับคิดดูให้รอบก่อนออกมานะฮะ นอกเหนือจากนั้นครับ
เอาแมลงไปหาแล้ว
คุณเหวงโตจิราการวันนี้ก็ออกมาให้ข่าว ไปในทางที่ว่า
จัดการบีจัดการ
ผมไม่มีเวลาพูดแล้วเนี่ยนะฮะ
บีจัดการ
คุณเหวงก็ออกมาโต้ตอบการดำเนินการของทางกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย